สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวฟาฎินลาห์ หมะเต็ม เลขที่9ม.4/2 วันนี้จะมาทำข้อสอบบทที่3ค่ะ
ข้อที่ 1 จากรูปจงหาขนาดของแรง F ที่ทำให้วัตถุเคลื่อนที่อย่างสม่ำเสมอ ถ้า cos เท่ากับ3/5 ตอนแรกนะคะ เราจะแตกแรงก่อนนะคะ ก็จะได้ เป็น อย่างนี้ F sin จะเท่ากับ53องศา F cos เท่ากับ53ค่ะ แล้วก็ด้านตรงนี้นะคะจะเป็น ด้านตรงข้าม F นะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น แรงเสียดทานฝั่งซ้ายนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นฝั่งขวานะ โอเค นี่ก็คือ N มาตรงนี้นะคะ ก็คือ W เท่ากับ mg วิธีทำ ค่ะ ซิกมา F เท่ากับ0แรงขวา เท่ากับแรงซ้าย F cos 53เท่ากับ F 3/5ได้เท่ากับ N อันนี้ N เรายังไม่รู้ค่านะคะ เราก็จะมา หาค่าของ N หาค่าของ N ซิกมา F เท่ากับ0แรงบน เท่ากับ แรงล่าง N บวก F sin 53องศากับ W N เท่ากับ W ลบ F sin 53องศา อันนี้เราก็ จะแทนค่าลงไปที่ N ได้เลยนะคะ ก็คือ F 3/5เท่ากับ 3/4 คูณด้วย W ลบ F F 3/5เท่ากับ3/4คูณ50ลบ F 4/5 F 3/5เท่ากับ150 150 ส่วน 4 ลบ F 4 ส่วน 5 คูณ 3 ส่วน 5 3 ส่วนขอโทษค่ะ 3 ส่วน 4 แล้วก็ตัดคอสนะคะ ก็จะได้ F 3 ส่วน 5 เท่ากับ 150 ส่วน 4 ลบ F 3 ส่วน 5 ค่ะ แล้วก็จะได้เป็น F 3 ส่วน 5 บวก F 3 ส่วน 5 เท่ากับ 37.5 F จะได้เอามาบวกกันจะได้เป็น 6 ส่วน 5 เท่ากับ 37.5 F จะได้เท่ากับ 37.5 ย้ายข้างมาเป็น F เท่ากับ 37.5 5 ส่วน 6 F เท่ากับ 31.25 N ค่ะ ข้อ 2 จาก W1 เท่ากับ W2 เท่ากับ 200N จงหาค่า U เมื่อวัตถุเริ่มเคลื่อนที่ อันดับแรกนะคะ เราก็จะมาแตกแรงก่อน อันนี้ก็เป็น W1 ก็คืออันที่วัตถุดิ่งลงมานะคะ แล้วก็แยกเป็นแกน x แล้วก็แกน y ก็จะเป็น W1 cos 53 องศา แล้วก็อันนี้จะเป็น W1 sin 53 องศา นี่ก็จะเป็น n จะเป็น n 2 W 2อันนี้ก็เป็น F 1ตรงนี้ก็จะแทนเป็น F 2ค่ะ ก็วิธีทำนะคะ วิธีทำ ซิกมา F เท่ากับ 0 W 1 sin 53 องศาเท่ากับ F 1บวก F 2 W 1 sin 53 เท่ากับ U N 1บวก M N บวก N N 2 2 แล้วก็ W 1 sin 53 องศาเท่ากับ W 1 cos 53 องศาบวกเท่ากับ W 2 นะคะ นี้ N เท่ากับ W W เท่ากับ mg นะคะ แล้วก็ ต่อไปนะคะ เราก็จะแทนค่าเป็น 200 กับ 4 ส่วน 5 เท่ากับ 200 100 คูณอยู่กับ 3 ส่วน 5 บวก 200 แล้วก็ตัดทอนนะคะ เป็นอันนี้เป็น 40 อันนี้ 5 แล้วก็ 200 ตัดกันก็จะได้ 40 5 อันนี้ก็คือ 1 จะได้เท่ากับ 160 เท่ากับ 120 บวก 200 ค่ะ ก็ จะเป็น 160 เท่ากับ 320 320 เท่ากับ 160 แล้วก็ย้ายข้างนะคะ จะได้เป็น 160 ส่วน 320 เท่ากับ 0.5 ค่ะ ข้อที่ 3 จากรูป W1 เท่ากับ W2 เท่ากับ 200n เมื่อ U เท่ากับ 0.2 จงหาความเร่ง เริ่มแรกนะคะ ก็จะแตกแรงก่อนเหมือนเดิม นี่ก็เป็น W1 ไปอันนี้ จะเป็น W1 sin 53 แล้วก็อันนี้ ก็จะเป็น W 1 cos 53 ไปอันนี้นะคะจะเป็น N 2ด้านล่างจะเป็น W 2ไปแรงเสียดทานอันนี้จะเป็น F1 อันนี้ก็จะเป็น F2 อันนี้เป็น N1 ก็ ข้อนี้นะคะจะหาได้จากสูตรซิกมา F เท่ากับ ma วิธีทำนะคะ ซิกมา F เท่ากับ ma W1 sin 53 ลบด้วย F1 ลบ F2 เท่ากับ ma W1 sin 53 N1 ลบ N2 ลบ N 2เท่ากับ MA 200 อันนี้คือก็แทนไปเลยนะคะว่าเป็น 200 คูณด้วย4ส่วน5ลบ 0.2 W 1 cos 53ลบ 0.2 W คูณกับ W 2อันนี้นะคะเราหาค่า W เท่ากับ mg เป็น 200 บวกกับ 200 จะได้เท่ากับ 400 เท่ากับ 400 ส่วนด้วย 10 หารด้วย 10 จะได้เท่ากับ 40 อันนี้ก็จะได้เท่ากับ 40A ต่อไป แล้วก็ตัดทอนก็อันนี้ก็จะเป็น 40 อันนี้ก็เป็น 1 160 160 ลบ 0.2 อันนี้เป็น 200 คูณด้วย3ส่วน 5 ตัดทอนกัน อันนี้ก็จะได้ 40 อันนี้ก็เป็น 1 แล้วก็ไปลบด้วย 0.2 W นี้นะคะมาก็จะได้เป็น 240 A ก็คิดเลขเลยนะคะ จะเป็น 160 ลบ 24 ลบ 40 เท่ากับ 40A 96 เท่ากับ 40A ย้ายค่ามา A จะได้เท่ากับ 96 ส่วน 40 ดังนั้น A จะได้เท่ากับ 2.4 m s กำลังสองค่ะ ข้อที่ 4 วางวัตถุมวล 15 20 และ 25 กิโลกรัม ที่มีเชือกเบาผูกติดดังรูป เมื่อออกแรง 240 นิวตัน ดึงมวล 25 กิโลกรัม จงหาความเร่งของมวลทุกก้อน แรงตึงเชือก T1 และ T2 เมื่อสัมประสิทธิ์ความเสียดทานเท่ากับ 0.2 อันนี้นะคะ เมื่อออกแรง 240 นิวตัน เราจะให้เป็น F อันนี้เขาจะให้จงหาความเร่งมวลทุกก้อน แรงตึงเชือก T1 แล้วก็ T2 ก็มวลทั้งหมด ก็จะเท่ากับ 60 กิโลกรัมนะคะ วิธีทำ อันดับแรกนะคะ เราก็จะหาความเร่งของมวลทุกก้อนก่อน ของมวล ทุกก้อน ก็คือแทนด้วยซิกมา F เท่ากับ ma F F เท่ากับ ma จะได้ 240 ลบ กับ 60 a 240 ก็จะได้เป็น 240 ลบ 0.2 คูณด้วย 60 คูณด้วย 10 เท่ากับ 6 นี่ก็เป็น 240 ลบ 100 เท่ากับ 60a 120 เท่ากับ 60a ก็ย้ายข้างนะคะ ก็จะเป็น 60a นี้ย้ายมาเป็นเท่ากับ 120 แล้วก็ย้ายเท่ากับ อันนี้จากคูณก็กลายเป็นหารก็เป็น 120 ส่วนด้วย 60 a จะได้เท่ากับ 2 m s กำลังสองค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะมา หาแรงตึงเชือกของ T1 นี้จะเป็น T1 นะคะ T1 ซิกมา F เท่ากับ ma T1 ลบ F เท่ากับ 20 คูณ 2 T1 ลบ N เท่ากับ 40 T1 ลบ 0.2 คูณด้วย 200 เท่ากับ 40 T1 ลบ 40 เท่ากับ T1 เท่ากับ 80 ค่ะ ต่อไปเราจะมาหาแรงตึงเชือกของ T2 กันต่อ T2 ใช้สูตรซิกมา F เท่ากับ ma T2 ลบ F เท่ากับ 15 a T2 N เท่ากับ 15 คูณ 2 T2 ลบ 0.2 กับ 150 เท่ากับ 30 T2 เท่ากับ ลบ 30 เท่ากับ 30 T2 เท่ากับ 60 ค่ะ
ข้อที่ 5 จากรูปจงหาความเร่งของมวลทั้งสองก้อน และแรงตึงในเส้นเชือกที่ผูกมวลทั้งสองนี้ และผิวสัมผัสระหว่างพื้นเอียงกับมวลทั้งสอง
ร้านพี่ม่านอยู่ไหน
ก้อนมีสัมประสิทธิ์ความเสียดทานเท่ากับ 0.1 เท่ากัน ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เราแบ่ง หาตรงนี้ก็จะเป็น mg ตรงนี้ก็คือ mg cos 37 องศา ตรงนี้คือ mg sin 37 องศา ด้านบนคือ n 1แรงเสียดทานนี้ก็คือ F 1ฝั่งนี้ก็ F 2ข้างบนคือ N 2ต่อมาตรงนี้ mg แล้วก็แตกแรงออกมาได้ m 2 sin 53 ตรงนี้คือ m 2 g cos 53ต่อมาก็คือวิธีทำนะคะ สูตรซิกมา F เท่ากับ ma m 2 g sin 53 ลบ f 2ลบ f 1ลบ m 1 g sin 37 เท่ากับ ma m 2 g sin 53 n 2ลบ n 1ลบ m 1
อันนี้แน่นอนปนีเป้รถนอนนั่นเนาะ
g sin 37 เท่ากับ m a ต่อไปก็แทนเลขเข้าไปในสูตรก็คือ 10 คูณด้วย 10 กำลัง 2 คูณด้วย 4 ส่วน 5 ลบ 0.1 คูณ 10 คูณ 10 คูณด้วย 3 ส่วน 5 ลบ 0.1 คูณด้วย 5 คูณ 10 คูณ 4 ส่วน 5 ลบ 5 คูณ 10 ส่วน 3 คูณส่วน 5 เท่ากับ 15a แล้วก็ตัดทอน ตัวนี้ก็คือ 10 อันนี้ก็เป็น 2 เป็น 5 2 นี้ 5 ตัด มี 5 1 5 5 2 แล้วก็จะได้เท่ากับ เขียนเลขออกมาก็คือ 80 ลบ 6 ลบ 4 ลบ 30 เท่ากับ 15a 40 เท่ากับ 15a 15a เท่ากับ 40 แล้วเราก็ย้ายข้างมาตรงนี้ก็คือ 40 ส่วนด้วย 15 a ก็จะเท่ากับ 2.67 เมตร ต่อวินาทีกำลังสองค่ะ ข้อที่ 6 วางวัตถุมวล 25 กิโลกรัม บนพื้นที่มีสัมประสิทธิ์ความเสียดทาน 0.5 ด้วยแรง 400 นิวตัน ทำมุม 37 องศากับแนวระดับ จงหาความเร่งที่เกิดขึ้นกับวัตถุนี้ ความเสียดทานเราจะให้เป็นตัว U ก็คือ 0.5 แรงก็คือเราจะให้เป็น R นะคะ แล้วก็จงหาความเร่งอันนี้จะเป็น A อย่างแรกเราก็จะวาดรูปก่อนนะคะ เป็นวัตถุ 25 กิโลกรัม
เวลาเป็นเกือกแล้วมา
แล้วก็ 37 องศา F sin เท่ากับ 37 องศา F cos ก็คือ 37 องศา mg ตรงนี้ก็คือ F วิธีทำ ซิกมา F เท่ากับ ma F cos 37 ลบ F เท่ากับ ma 400 คูณด้วย 4 cos 37 ก็คือ 4 ส่วน 5 ลบ n เท่ากับ ma ก็จะได้เป็น 400 คูณด้วย 4 ส่วน 5 ลบ 0.5 mg ลบ F sin 57 องศา จะได้เท่ากับ 25a แล้วก็ตัดทอนกัน อันนี้ก็คือ 80 อันนี้ก็คือหมดก็จะได้ 320 ลบ 0.5 คูณด้วย 25 คูณด้วย 10 แล้วก็ลบ 400 คูณด้วย 3 ส่วน 5 เท่ากับ 25a ตัดอันนี้ 80 อันนี้ 1 จะได้เป็น 320 ลบ 125 ลบ 240 เท่ากับ 25a 320 ลบ 365 เท่ากับ 25a
อันนี้ก็จะได้คำตอบเป็น4ลบ45 เท่ากับ 25a เราก็จะย้ายข้างสลับกันก็จะได้เป็น 25a เท่ากับ 45 ตรงนี้ก็จะเหลือ a ตัวเดียว แล้วก็ย้าย 25 มาหาร 45 คูณ 25 a จะเท่ากับ 1.8 เมตร ต่อวินาทีกำลังสองค่ะ ข้อที่ 7 วางวัตถุ 5 กิโลกรัมบนพื้นเอียงที่เอียงทำมุม 37 องศา กับแนวระดับปรากฏว่าไถลลงมาด้วยความเร็วคงที่ จงหาสัมประสิทธิ์ความเสียดทานระหว่างพื้นเอียงกับวัตถุนี้ จะใช้สูตรซิกมา F เท่ากับ 0 ขั้นแรกเราก็จะวาดรูปก่อนนะคะ 37 องศา วัตถุ 5 กิโลกรัม G sin เท่ากับ 37 ก็จะแตกแรงเหมือนเดิม mg cos 37 วิธีทำซิกมา F เท่ากับ 0 mg sin 37 ลบ F เท่ากับ 0 ก็แทนค่าไปก็ mg คูณกับ 10 คูณ 3 ส่วน 5 ลบ n เท่ากับ 0 30 ลบ mg cos 37 เท่ากับ 0 30 ลบ คูณกับ 10 คูณ cos 37 ก็คือ 4 ส่วน 5 เท่ากับ 0 ก็ตัดทวน จะได้เป็น 30 ลบ 40 กับ 0 40 เท่ากับ 30 ก็ย้ายข้าง จะได้เท่ากับ 30 ส่วน 40 ทวนกันก็จะได้ 0.75 ค่ะ